สวัสดีครับ ผมเซลบอย มารวยมอเตอร์ สาขาอินโดจีน วันนี้จะพามารีวิว Mazda BT ห้าสิบ Pro Freestyle Cab เครื่อง สองพันสอง ปี สองพันสิบสี่ คันกันเลยนะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนครับโฉบเฉี่ยวใช้ไร ตัดกับกระจังหน้าโทนสีเทา โลโก้โครเมียมนะครับ เป็นล้อแม็กอลอยจากโรงงานนะครับ พร้อมยางใหม่สี่เส้นนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย power เบาะหนังเกียร์หก speed เครื่องเล่น ซีดี touch screen เขาเรียกอะไร คีคีห้องผู้โดยสารโอโถงนั่งสบาย ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ ฝาเปิดฝาโครเมียม ตัดกับสติกเกอร์ บี ที ห้าสิบ Pro มาในโทนสีดำ เครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ เครื่อง สองพันสอง ชั่น บี ที ห้าสิบ Pro วันนี้ราคา สองแสน กว่าบาท ส่ง ห้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน สนใจสอบถามรายละเอียด ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม ครับ